คลิปนี้เราจะพามาดูเจ้า Nova rs สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้บอกเราจะพามาดูคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถของผมเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมีคันโน้นนะครับ จะพามาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ผมก็ไม่ค่อยแต่งรถนะครับ เพราะว่า ก็ใช้เอาตังค์ใช้อย่างอื่นด้วยครับ รถก็ทำแค่พอพอ ไปไหนไม่อายใคร นี่ครับ ก็จะมี เบาะเอกนะครับ เบาะเอกอาทองนะครับ เป็นผ้าหุ้มเบาะแท้นะครับ เป็นเบาะเดิมเอาไปไปหุ้มใหม่ครับ แล้วก็ มีลงล้อ ครับ แล้วก็ แอบแลบโครงแดง ไม่มีก็ธรรมดา มีชิวหน้า แปะเองครับ เป็น เขาเรียกอะไรเคปล่าไม่ใช่เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน สาม ดี ครับ ซื้อมาแปะเองครับ สองร้อยหรือสองร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ม้วนหนึ่งครับ อันนี้เอามาใช้หน่อยเดียว แล้วก็ มาดูที่ชุดสีครับ ชุดสีนี่ ทำทำเองนะครับ เป็นสี ยี่ห้อ B-Lock นะครับ เป็นสี B-Lock รหัสสี เอช ทู นะครับ B-Lock สีน้ำเงิน รหัส เอช ทู นะครับ นี่ครับ ใช้รองพื้นเป็นสีปอนนะครับ ต้องเป็นสีปอนหรือไม่ก็สีขาวนะครับ มันจะสีมันจะสว่าง ถ้าใช้เป็นสีรองพื้นที่เป็นสีรองพื้นที่จะออกแบบ สีเทาๆอย่างนี้ครับ มันจะมันจะมืดนะครับ สีมันจะดำ มันจะมืด ไม่สว่าง เพราะสี B-Lock มันนี่ครับ สีมันลอกครับจะเห็น เดี๋ยว นี่ครับ นี่สีมันลอกครับ รองพื้นจะเป็นสีปอนนะครับ สติกเกอร์นี่ก็เป็นสติกเกอร์ของ Nova rs Super นะครับ ตรงนี้มันก็ จะเกิน เห็นไหม สังเกตได้คำว่า Nova มันจะตะเลิดมาเกือบถึงไฟท้ายเลยนะ นี่นะ ตรงนี้มันจะหลบ มันจะเป็นหลบแถวแถวกันตกตรงนี้นะ เพราะว่าตัว Nova rs Super มันจะเป็นโช้คเดี่ยวนะ มันจะไม่เป็นโช้คคู่นะ ไอ้ตรงนี้มันก็จะไม่มีหลบอย่างนี้นะ สติกเกอร์มันก็จะต่อกันไปเลยนะ อันนี้มันก็เลย สติกเกอร์ตรงนี้ก็ โดนตัดไป แล้วก็สังเกตจากฝั่งนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม โนวาคำสติกเกอร์คำว่าโนวามันจะถูกล่นมา เพราะว่าต้องหลบอันนี้นะครับ นี่ ต้องหลบเบ้ากุญแจ นี่ก็เป็นชุดสีทำเองทั้งหมดนะครับ ก็มีคันไหนก็ทำเองหมดนะครับ ก็มีแค่ขอบล้อมีแค่สีแค่นี้ก็สวยนะ ก็เด่นๆในการทำรถนะครับ ในการทำรถที่จะให้แบบขับไปไหนก็สวยดูดีแบบไม่ต้องมีอะไรแต่งก็มีแค่ สีล้อขอบล้อครับลงล้อแล้วก็สีตัวรถเนี่ยครับ จะทำให้รถเราเด่นที่สุดก็คือสีตัวรถครับ ดูอย่าง เอ็ม เอส เอ็กซ์ คันนู้นนะครับคันที่รีวิวคลิปที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่สีล้อนี่เอาลอกนะ ซื้อน้ำยาลอกมาร้อยกว่าบาทมาลอกนะ แล้วก็ทำความสะอาดอะไรให้ดีก็แปะ เอานี่มีอะไรจะบอกอย่างนึงก็คือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวตัวเก่านะ ต้องเป็นตัวตัวเก่าตัวนี้นะ ตัวที่ไม่ใช่ เอส เอฟ นะ ถึงจะทำล้อสองสีอย่างนี้ได้ ถ้าใครเล่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะรู้นะ เพราะว่า นี่นะ ขอบล้อขอบชั้นนอกเนี่ยของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่าจะเป็นแบบเป็นลายกลึงเส้นยาวอย่างนี้นะ ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นแบบเหมือนตรงกลางนะ ตรงกลางมันจะเป็นขุขะขุขะเหมือนยิงทรายนะ มันก็จะไม่เงาอย่างนี้นะ อันนี้มันจะสวยกว่า ล้อตัวเก่าล้อตัวใหม่มันไม่เหมือนกันนะ ล้อตัวเก่าเดี๋ยว ถ้าในแนวคิดผมผมว่านะล้อตัวเก่าสวยกว่า อันนี้ก็มีโปรเจกต์คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อตัวใหม่ ท่อตัวใหม่ก็ใส่กับตัวเก่าได้นะ นี่เป็นเกร็ดความรู้ เพราะว่าจะมีน็อตยึด น็อตยึดคอท่อใต้นี้ตัวหนึ่งนะครับ และมันจะมีที่ยึดอีกตัวหนึ่งก็คือตรงพักเท้าของ M ตัวใหม่นะ M ตัว เอส เอฟ อ่ะ จะมี แถวๆเนี้ย จะมีตัวยึดอีกตัวหนึ่งแต่ยึดแค่ตรงนั้นก็อยู่แล้วนะ ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ ใส่ด้วยกันได้เลย ก็ทั้งสองคันนี้ก็ทำเองครับ ล้อก็ขึ้นเองนะ ว่า ทำเองหมด อืม นู่นนะ นู่นก็ เป็นล้อของ เอ็ม เอ็กซ์ นะ ตอนแรกก็ใส่ล้อทองครับ แต่พอมันโหลดอย่างนี้ปุ๊บ มันเตี้ยจัดก็ใส่ ขอบสิบเจ็ดไม่ได้ อ๋อ ตะเลย <laughs> คลิปนี้จะพามาดูโนวาเลยเลยเลย ก็สำหรับโนวาก็ ก็มีเท่านี้นะ ก็ไม่มีอะไรละ อะไรแต่งไม่มีเลย ไม่ไม่ได้แต่งรถนะครับ อันนี้ก็ จะเพิ่มความสวยให้กับรถนิดนึง สำหรับโนวาเห็นทุกคันนะเขาจะทำกันอย่างนี้นะ นี่นะพ่นเสื้อสีดำ เอากระดาษทรายขัดกรีดระบายความร้อนนะ ให้มันแบบ โอ้ ดูสวยขึ้นมา เยอะ นี่ครับ เป็นสี เอช ทู เป็นสีสเปรย์กระป๋องครับ นี่ครับสีสเปรย์กระป๋องนะยี่ห้อ B-Lock นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีเคลือบใช้เป็น แล้วแต่ใช้เป็นธรรมดาหรือ สอง เค ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามสะดวกแต่ถ้าเป็นสีเคลือบที่เป็น สอง เค สีเคลือบรถยนต์มันจะฉ่ำอันนี้สังเกตได้เป็นสีเคลือบ สอง เค นะครับ นี่ครับ M นี่ก็ สอง เค นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้า จะพาไปรีวิวดูคันไหนก็ รอติดตามดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ